อ้อย ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของเกษตรกรไทย แต่ปัญหาที่เกษตรกรพบเจอบ่อยก็คือ แมลงศัตรูอ้อย ที่คอยทำลายผลผลิต เช่นหนอนกออ้อย ด้วงหนวดยาวอ้อย และศัตรูอื่นๆ หากไม่ป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ อาจทำให้ผลผลิตและรายได้ของเกษตรกรลดลง สวัสดีครับ ชาวไร่อ้อยไทยรุ่งเรืองสกลนครทุกท่านครับ วันนี้โรงงานน้ำตาลสกลนครได้จัดกิจกรรมให้ความรู้การป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูอ้อย โดยชีววิธี เพื่อควบคุมแมลงศัตรูอ้อย ไม่ให้สร้างความเสียหายต่อผลผลิต และยังมีการพูดคุย การเตรียมความพร้อม ผู้รับเหมา
สี่แรง
ไถเตรียมดิน
ตัวสามใบ
ตัก คีบบรรทุกอ้อย
ครับแล้วก็มีที่คีบ
รวมทั้งพูดคุยเกี่ยวกับระบบชลประทาน
อีกหนึ่ง
การป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูอ้อย โดยชีววิธียังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และเพิ่มผลผลิตให้มั่นคง เป็นการใช้วิธีผสมผสานระหว่างชีววิธีและเคมีอย่างเหมาะสม ช่วยให้อ้อยเจริญเติบโตแข็งแรง สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย ไทยสกลร่วมสร้างเคียงคู่ชาวไร่สู่ความยั่งยืน